โอเคทีนี้พอเขาตัดสินใจแล้วว่า จะสู้คดีไม่เข้ามาตรการ แล้วคดีขึ้นสู่ศาลศาลเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะต่างจากศาลธรรมดายังไงบ้างคะ
คือถ้าของถ้าเป็นคดีแล้วมีการฟ้องคดีแล้วมาปุ๊บเนี่ยก็คือของศาลเด็กและเยาวชนคือเขาพยายามบอกนะว่าจะทำให้มันเป็นแบบ Child Friendly อะไรเงี้ยแต่ถ้าไปเขาเรียกอะไรไปถามน้องๆที่ไปจริงๆก็อาจจะบอกว่าอาจจะยังไม่ใกล้เคียงกับหลักการนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะเขาก็ยังรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ friendly เนาะเพราะมันก็ยังมีลักษณะที่มัน ภาพของศาลก็คือแบ่งเป็นศาลอัยการ จำเลยแล้วก็ทนายอะไรแบบนี้บรรยากาศมันก็ ไม่ได้เป็นแบบ Child Friendly มากแล้วก็ของศาลเยาวชน คดีของศาลเยาวชนก็คือองค์คณะก็จะเป็น4ผู้พิพากษา4คนนะเนาะ
อ่า ค่ะ
บรรยากาศในห้องนึกออกไหมเด็ก1คนที่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิดกับพ่อแม่ที่ก็แบบว่าไม่ค่อยพอใจลูกอยู่แล้วที่มามีคดีอาญาเนาะกับศาลอีก 4คนที่เป็นผู้พิพากษา2คนแล้วก็อีก2คนก็จะเป็นผู้พิพากษาสมทบเนาะที่ให้เป็นสัดส่วนของผู้หญิง
ค่ะ อีกสี่คน ค่ะ ค่ะ
ทั้ง2คน แล้วก็อะไรเป็นผู้พิพากษาสมทบก็คือเป็นอาจจะเป็นคนที่
เป็นคนทั่วไป
มีอายุ มากหน่อยแล้วก็เป็นคนทั่วไปแล้วก็มีครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
เหมือนมานั่งเป็นแบบผู้ใหญ่ที่อาจจะเห็นอกเห็นใจเด็ก
มา ใช่ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ชีวิตมีครอบครัวมีลูกอะไรแบบเนี้ยมานั่งเป็นองค์คณะ
ค่ะ แต่ว่า
4 คน
ไม่จำเป็นต้องเรียนจบกฎหมายมา
ไม่จำเป็นต้องเรียนจบกฎหมายค่ะแต่มีผู้พิพากษา2คนที่เป็นผู้พิพากษาที่ต้องแบบจบกฎหมายแล้วก็เป็นตุลาการอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของศาลเยาวชนแล้วก็มีอัยการ
ค่ะ
เยาวชนแล้วก็มีที่ปรึกษากฎหมาย ค่ะ
ซึ่งก็คือทนายความนี่แหละ
ซึ่งก็คือทนายความเนี่ยแหละค่ะแต่ก็เพียงแค่ว่าเข้าไปในห้องที่บอกว่าพยายามจะเป็น Child Friendly ก็คือไม่ต้องแต่งชุด คุยทนายแต่บรรยากาศมันก็ยัง เครียดอยู่ดี
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา